สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับอากาศในบ้านเราในขณะนี้ก็ร้อนแรงไม่แพ้กับข่าวในวงการบันเทิงภาพหลุดตุ๊กกับหวานใจคนใหม่ข่าวจริงหรือเมาเอ๊ะนานๆทีจะเห็นแม่สาวพราวเสน่ห์ลูกสองอย่างตุ๊กชนกวนันท์มีข่าวกับหนุ่มๆหลังจากที่อยู่เป็นโสดแบบชิลๆมาได้สักพักใหญ่ดูเหมือนเจ้าตัวจะวุ่นอยู่แต่การทำธุรกิจที่เรียกได้ว่ากำลังไปได้สวยเลยทีเดียวแถมยังมีลูกที่น่ารักต้องดูแลอีกสองคนล่าสุดมีภาพหลุดของสาวตุ๊กกับหนุ่มนอกวงการคนหนึ่งหลุดออกมาในกลุ่มแก๊งเพื่อนที่สาวตุ๊กไปโพสท่าถ่ายรูปด้วยทำเอาพวกตาดีแอบสังเกตเห็นว่าสาวตุ๊กดูสนิทสนมกับหนุ่มคนนั้นเป็นพิเศษหรือเปล่าขาเมาก็เลยเมาให้แซ่บว่าเป็นหวานใจคนใหม่ของสาวก้อยหรือเปล่านะ และข่าวก็เลยตามหาตัวสาวตุ๊กเพื่อที่จะให้มาตอบประเด็นนี้พร้อมทั้งอัปเดตเรื่องการทำธุรกิจที่ได้ข่าวว่ารุ่งพุ่งกระฉูดซึ่งล่าสุดก็ได้เจอตัวสาวตุ๊กที่งาน THAIFEX World of Food Asia สองพันสิบห้า Moose Library ที่เมืองทองธานีมันจริงอย่างที่เขาเมากันหรือเปล่าจ้าสาวตุ๊กเคลียร์ด่วนจ้า
ไม่ไม่ถามแล้วคิดว่าเป็นสามีเพื่อนค่ะลองกลับไปคุยกันเนี่ยน้องคนนี้เป็นคนถามว่ารูปที่เคยลงด้วยกันบ่อยๆอ่ะรูปผู้ชายอ่ะมีคนเดียวคือพี่โอเนาะน่าจะเป็นสามีพี่โออะค่ะก็คือลูกเขยของพ่อค่ะเพราะเรากลับไปดูแล้วไม่มีรูปใครนอกจากพี่โอไม่รู้คนไหนเอารูปมาดิ อืมคิดว่าเป็นสามีคนเนี้ยแน่ไม่มี แล้วหนูจะให้พี่ตอบแบบอายกี่ครั้งว่าไม่มีอ่ะก็จริงๆแล้วการตัวพูดจริงๆนะเรื่องของพร้อมหรือไม่พร้อมเนี่ยมันโอเคมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยแต่ตุ๊กคิดว่ามันอยู่ที่ว่าเราเจอใครด้วยอะค่ะเราอาจจะเจอคนที่ทำให้เราพร้อมหรือเราอาจจะเจอคนที่เราคิดว่าอยู่คนเดียวดีกว่ามันไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเราดีหรือเขาไม่ดีหรืออะไรนะคะความเนาะมันก็เหมือนอาหารหรือเสื้อผ้ามันก็เป็นเรื่องของ matching เนาะคือตัวถ้ามีชีวิตส่วนนั้นมันก็คง happy อีกแบบแต่ว่าถ้าไม่มีเราก็ happy อีกแบบไปพลางๆก่อนคนเรามันก็ happy ได้หลายแบบคือถ้าเรายอมรับสภาพที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันก็คงแบบหลายทีแล้วนะทำให้พี่อายกับคนอื่นเนี่ย ค่ะประมาณนี้ถ้าเรายอมรับหรือเรา มันก็เป็นยังไงมันก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละอืมก็เหมือนเดิมอะค่ะเป็นนางแบบนักแสดงพิธีกรนะคะก็มีละครที่ on air อยู่แล้วก็มีรายการที่ทำอยู่นะคะมีทั้งรายการสดทุกวันแล้วก็รายการประจำรายอาทิตย์นะคะแล้วก็เดินแบบถ่ายแบบก็ตามตาม step ไป <laughs> ตามเวลาไปค่ะธุรกิจก็คือธุรกิจแล้วบางทีเราก็จะห่วงที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จใช่ไหมคะแต่คุณพ่อก็บอกว่าไม่ว่าธุรกิจจะโตยังไงคุณภาพและเกษตรอินทรีย์ทุกอย่างซึ่งมันต้องควบคุมให้ได้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกอย่างจะต้องไม่มีบกพร่องเพราะฉะนั้นเราจะโตขึ้นไปช้าๆช้าๆทีละนิดนะคะมันก็ดีด้วยทำให้เราทำไหวอะไรเงี้ยค่ะไม่ fade ค่ะไม่ fade ทำสองอย่างพร้อมกันได้ค่ะเพราะจริงๆแล้วคนที่ทำเป็นหลักคือคุณพ่ออยู่แล้วค่ะตุ๊กเป็นลูกทีมที่เหมือนแบบคุณพ่อทำไว้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราลงมาเนี่ยเราจะสานต่อได้ง่ายแล้วทุกอย่างมันเข้าระบบแล้วก็มีมีหน้าที่ทำต่อมันมันสามารถทำสองอย่างพร้อมกันได้ค่ะ
ก็เคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข่าวตุ๊กชนกวนันท์แล้วกลับมาพบกับข่าวบันเทิงกับข่าวเมาท์มอยได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ